เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนำชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ เป็นเชฟโรเลตนะครับเชฟโรเลตปี 09 เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับสีสันสวยงามๆขายกันถูกๆที่ 38,000 บาทเท่านั้นเอง รถปี 09 ครับ 38,000 บาทเอาไปใช้ยาวๆครับของดีราคาถูก ใช้น้ำมันล้วนครับเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นฉ่ำเล่มชุดโอนมีให้ครบนะครับราคานี้ชุดโอนครบภายในเบาะผ้าแผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้ครับสวยหรูสไตล์ VIP เลยทีเดียว คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับภาษียังไม่ขาดครับพฤศจิกา67ครับภาษีไม่ขาดไม่อยู่ที่ 200,000 ห้องโดยสารสะอาด ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมีสวยๆถูกๆมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่อำเภอเมืองสระบุรี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยสามารถติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ